เอาล่ะทุกคนตามมาตามมา ไป ได้ เน่เอาหยุด วันนี้นะคะจะพาสาวๆและคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวค่ะ
โอ้ยคุณแม่คะเขาเปิดให้เที่ยวแล้วเหรอตอนนี้ฮะ
ไม่เดินทางต่างประเทศไม่ได้ในประเทศก็ยังไม่ควรเดินทาง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าจะไปเที่ยวกินบะหมี่ฮกเกี้ยน
อุ้ยหน้าตาเป็นยังไงเจ๊เคยกินป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยกินป่ะ
เคยแต่ไหว้พระ
พระมาเกี่ยวอะไรกับบะหมี่ฮก
พระฮกเกี้ยนมีด้วยเหรอ
อ๋อเหรอไม่เกี่ยวกันเหรอ
คนละเรื่องกัน
ไปคุณผู้ชมเราไปเราไปกินบะหมี่ฮกเกี้ยนกัน
ไปไป อ่ะ
อะไร จะเดินไปถึงไหนเนี่ยบอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าให้ถือธง เห็นไหม
นำหน้าเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
นี่อายแขกเขาไหมสวัสดีแขกก่อนสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างนี้เราพาแขกสวัสดีคุณผู้ชมด้วยเลยเปิดรายการด้วยกันดีไหมคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ก็ได้ต้อนรับนะคะพี่พี่วัดนะคะ
ครับผม
ขาและ
จีกิม
จี
จีจี คือ
จาน
ภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าแจ้
อ๋อ
เรียกว่าเจเรียกว่าแจ้ภาษาฮกเกี้ยนเรียกว่าจี
ฮกเกี้ยน
จีกิมส่วนอีกคนหนึ่งล่ะคะจีอะไรคะ
คืออ้อม
อ้อม
สุรวัตร
สุรวัตร
ครับ
เป็นเจ้าของบริษัททัวร์เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำมานานหรือยังคะพี่
สามสิบกว่าปีแล้ว ทำทัวร์นะทำทัวร์สามสิบกว่าปี
โอ้นานเก่าแก่เนาะ
สุรวัตรขา
ครับผม
แล้วโอ้โหไม่โดนก่อนเพื่อนเลยเหรอ
โอ้โหกดคนแรกเลย
น่าจะเป็นชุดแรก
ผมผมทำทัวร์จีนทัวร์ไต้หวันโดนก่อนเพื่อนเลยเต็มเต็มฮะ
ทัวร์จีนด้วยโดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับ
แล้วแล้วยังไงอะคะพี่วัดทำยังไง
ก็ทีแรกก็กะว่าสักสองเดือนน่าจะน่าจะน่าจะหยุดแล้วก็เคยผ่านมาเยอะเยอะมากแล้ว
อ่ะเราก็มีหลายช่วงทั้งเรื่องของการเมืองเราก็มีช่วงนั้นด้วยนะ
ใช่ การเมือง
ทั้งช่วง
โรคซา
โรคซา
ผ่านมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้ว
ครั้งไหนหนักสุดพี่
ผมว่าครั้งนี้น่าสนใจที่สุด
ไม่พูดด้วยนะไม่พูดคำว่าหนักหรือเบานะครั้งนี้
น่าสนใจที่สุด เพราะว่ามันเริ่มจากพอเราพอเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงยาวนะก็เลยเนี่ยบอกลูกน้องวันนั้นนั่งขับรถขับรถมาแล้วเป็นเป็นนั่งนั่งคุยบนถนนเลยแหละนั่งคุยเอ้ยทำอะไรดี บางคนก็บอกว่าทำเจลมั่งแหละแอลกอฮอล์มั่งแหละขายนู่นขายนี่เฮ้ยเราก็นั่งคิดคิดมันใช่หรือเปล่าเนาะก็เลยกลับมาบ้านมาคุยกับจี บอกเจ๊ ทำกินบะหมี่มาห้าหกสิบปี
กินกันในบ้าน
กินกันในบ้าน พี่เขาทำมาตลอดก็เลยบอกว่า เรามาทำบะหมี่ขายไหม
แล้วลูกน้องลูกน้อง
มีกี่คน
คน
ลูกน้องเรามียี่สิบกว่าคนแต่ช่วยมาช่วยสิบกว่าคน นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยปกตินี่มันต้องจองทัวร์ต่างประเทศต้องนู่นตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนมา ลวกหมี่
อ้อมจะอยู่หน้าคอมอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่วันนี้อยู่หน้าเตาไปก่อน
ใหม่ๆงงไหมลูกใหม่ๆงงๆไหม
ก็ยังงง
มันเหมือนมันไม่เคยเนาะ
ใช่ใช่ไม่เคยทำ
ปกติก็จะอยู่แต่แบบหน้าคอมแล้วก็
รับลูกทัวร์เนาะ
ใช่ใช่คุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนมาเป็นจับตาลิ้วบ้างครับ
แต่ไม่เป็นไรเรามาเราสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว
คือทุกอย่างหยุดนิ่งไม่ได้ เราก็เลยต้องต้องสู้ต้องมีกำลังใจ
เรียกทุกคนมาคุยยังไง
ก็
ตอนแรกต้องมีการคุย
ไม่ทีแรกอย่างนี้ฮะขับรถมาเสร็จปุ๊บนั่งคุยกันปั๊บผมก็บอกเนี่ยจำเป็นต้องลดเงินเดือน
อืม
ทีนี้มีอยู่คนหนึ่งวันนี้ไม่ได้มาด้วยร้องไห้เลย
ถ้าถ้าลดเงินเดือนเขาไม่พอใช้
ผม ไม่พอไม่พอเพราะว่าหักไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็เลยบอกไปเรียกไปเรียกมาพอมาเสร็จก็ถามว่าเงินเดือนคุณต้องเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้
อ๋อ
เขาก็บอกผมผมบอกอ่ะโอเค
เท่าเดิม
เฮ้ยแต่ลูกน้องใช้ได้เขาไม่บอกเท่าเดิมเขาให้หักไปบ้างเขาให้หักไปบ้างเสร็จแล้วพอแต่ว่าเราก็รู้เราก็รู้สึกในใจละเฮ้ยเออเฮ้ยเราลืมบางทีเราลืมมุมของคนที่อยู่ไม่ได้ก็เลยพยายามคิดว่าจะทำอะไร คือไม่ให้อยู่นิ่งก็เลย
เราก็เลยมาเป็น
ก็เลยมาเป็นอย่างนี้ฮะครับ
โอ้ถามที่กิมบ้างนะคะบะหมี่นี่ทำมานานหรือยังและสูตรได้มาจากไหนคะ
ทำมานานแล้วค่ะ ก็คือแต่ก่อนเราไปเที่ยวปีนังมาอะไรเรากินกินมาตลอดไงเราก็เลยทำ
ทำกินอยู่ในบ้าน
ค่ะทำกินในบ้าน
ที่บ้านหมายถึงที่อำเภอเบตง
อยู่เบตง
เราเรา
ใต้สุด
บ้านเดิมอยู่อยู่อยู่ติดกับปีนัง
ค่ะอยู่ปีนังก็เราไปบ่อย
เขาก็ต้องมีสูตรเนาะ
ใช่
ต้องได้สูตรมาเนาะ
แล้วตกลงกันว่าเราจะขายแบบไหนคะเพราะว่าร้านมันก็เปิดหน้าร้านไม่ได้ต้องเป็น
เดลิเวอรี่
คือไอ้นี่คือ
ผม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้เชิญเลย
ใจอ่ะยังไม่ได้เชิญ
หิวแล้วอ่ะ
คุยกับชี้เลย
นั่งรออยู่ตั้งนานอ่ะ
ชี้ทำให้พี่จัดการ
เจ๊กิมเอาบะหมี่ฮกเกี้ยนก่อนเลยอ่ะ
จี๊จ๋ามันมีบะหมี่ของจี๊เด็ดยังไง
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
เออเดี๋ยวชิม
ไม่ได้จี๊ต้องบอกทีเด็ดด้วย
มีกี่เส้นจีค่ะมีกี่เส้น
สองเส้นสองเส้น
มีสองเส้น
เดี๋ยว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 โทษครับ มี
สองแบบ
จะอิ่มเหรอ
มีสองอย่างมีสองอย่าง
เส้นมีเส้นมีกี่แบบ
เส้นมีเส้นมีเหลืองอ๋อในหนึ่งชามใช้ทั้งสองเส้นเลยเหรอลูกเหรอโอ้ว้าว
จริง
ๆผสมเลย
ผสมเลย
ผสมมันจะอร่อย
อ๋อเหรอ
บางคนบางคนชอบสีขาวบางคนชอบหมี่เหลืองใช่ไหม
ใส่ให้สอง
แต่ว่าใส่สองอย่างเลย
ใส่ให้สองอันเลยแล้วพอพอเปิดมาแล้ว
อันนี้
ตอบรับเป็นยังไงบ้างพี่วัด
ค่อนข้างดี
เด็ดคือตัวนี้ค่ะ
ค่อนข้างดีเพราะว่ารสชาตินี้มันค่อนข้าง
ของจี๊ดต่างจากคนอื่นคือ
นี่
ตัวนี้คุณแม่เป็นทีเด็ด
นี่ค่ะ
เป็นพริกแกง
นั้นเป็นทีเด็ด
แล้วก็มีกุ้งด้วย
กุ้ง
คือคือตัวซุปเนี่ยมันใช้กระดูกหมูกับกับหัวกุ้งเปลือกกุ้งฉะนั้นรสชาติมันจะค่อนข้าง
แล้ว
เป็นเป็นเป็นกระดูกอะไรนะพี่กระดูกหมูว่าพี่ก๊อฟชอบกระดูกหมา พัก
อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป
นี่น้ำต้มก็มีแบบ
แกง
น้ำซุปนะคะ ทั้งหัวกุ้งและกระดูกหมูมันจะเชงมากและมันจะเชงเลยล่ะ และที่สำคัญนะต้องบอกเลยว่าทุกส่วนเนี่ยที่บ้านกินยังไงไม่ลดไซส์นะ
กุ้ง
กุ้งไซส์บ้านเราก็กินอย่างนี้อ่ะพี่
เชิญค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ที่บ้านสงสัยไม่มีกิน
โอ้สามสาม
รับชามรับชามลูกรับชามรับชามแม่คะใจนะเดี๋ยวร้อนมันร้อนลูกใจเย็นๆเมื่อกี้ฉันยังปากพองอยู่เลยเนี่ย
ปกติแขกรับเชิญเนี่ยเราจะเข้ามาในปลายเบรกสองไม่ใช่เหรอคะอันนี้เข้าแต่เบรกแรกลักษณะที่บ้านไม่มี
มาพูดจาอะไรเงี้ย
คุยกันก่อน
คือคุณแบบว่าเมียเมียเมียมาเร็ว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 
ด้วยอ่ะ
เอามากินฟรี
ผู้หญิงทำมาหากิน
แล้วเรามีเรายังมีหมี่แกง
มีแกง
มีแกงเบตงอีกอย่าง
อันนี้ค่ะบะหมี่แกง
คล้ายๆกับ
อุ้ย
ก็ก็ใช้สองเส้นเหมือนแกงมัสมั่นน่ะ
มันมันมีใส่เครื่องแกงเหมือนกับผงกะหรี่
อะไรนะคะ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
เขาก็พูดถูกแล้ว
วัฒนธรรมวัฒนธรรมเรื่องอาหาร
เด็ก
ถูกแล้วค่ะ
คนเล่น
ใช่ใช่คือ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 เบตงเนี่ยอยู่อยู่ชายแดนกับมาเลเซียฉะนั้นอาหารพวกนี้จะเป็นอาหาร
แขกอะไรเยอะ
แขก
เราไปนู่นไปซื้อมากิน
พี่วัดขา
ตัวนี้เหรอ
พี่วัดขายกล่องเท่าไหร่
เอ่อถ้าเกิดแบบเป็นแบบหมี่นี้นะฮะเป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยที่มีกุ้งเนี่ยตั้งขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่วนถ้าเกิดหมี่แกงอยู่ที่แปดสิบเก้าบาท
อยากให้ดูค่ะคุณแม่มันสวยงาม
ต้องปรุงอะไรอีกไหมคะ
ต้องปรุงไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะชิมได้เลยค่ะ
ตักเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยว่าได้ยินแต่บะหมี่ฮกเกี้ยนได้ยินแต่ชื่อของแม่แต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกนะที่ได้กินแบบนี้
ใช่ใช่
อะไรอะไรอ่ะ
มันจะเข้ามันจะออกตอนไหนก็ได้เหรอเนี่ย
หนูหนูหนูถามนิดนึงเพราะว่ามีหลายๆคนที่เจอวิกฤตและมองหาทางออกไม่เจอเลย
ครับ
พี่มีวิธีคิดยังไงที่จะจะพยุงและเอาลูกน้องเดินไปด้วยกันต่อให้มัน
สิ่งแรกนะ
ดิ้นยังไงดิ้น
อย่าหยุดนิ่งเราต้องดิ้นคำว่าดิ้นทำไมผมถึงใช้ว่าดิ้นหลายคนบอกว่าผมผมเหมือนกับใช้วิกฤตเป็นโอกาสไม่ใช่ผมดิ้นนะดิ้นคือดิ้นไปหาเพื่อนเก่าๆดิ้นไปหาเพื่อนที่เราโอ้นี่ผมมีเพื่อนกลับมาเยอะมากเลยบางคนผมขนาดหิ้วบะหมี่ไปไปทานที่ร้านเขาทานที่ออฟฟิศเขาก็เลยได้เพื่อนกลับมาเยอะแล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆขึ้นขึ้นมาเยอะถึงขนาดมีเพื่อนหลายคนบอกว่าเผลอๆจบวิกฤตนี้แล้วเธอไม่ทำทำทัวร์แล้วมั้ง
จะทำจะทำอย่างนั้นไหมคะ
เอ่อก็คงต้องทำหลายๆอย่าง
ทำหลายๆอย่างอย่าทำอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่รู้สึกเหมือนพี่อ่ะแบบเขาเรียกว่ามองบวกเนาะคุณแม่เนาะ
อย่าไอ้นี่จำเป็นฮะ
เนาะพี่เนาะ
ชวนชวนเพื่อนๆบอกอย่าหยุดนิ่งแล้วก็ต้องสู้ผมว่ายังไงก็ผ่าน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเฮียนะ
แล้วแล้วขายขายดีไหมคะ
ผมถือว่าโชคโชคค่อนข้างดีนะที่มีเพื่อนๆมาช่วยเยอะบางทีสั่งที่เยอะๆไปทานก็ถือว่าการเริ่มต้นที่ใช้ได้เป็นการเริ่มต้นที่ใช้ได้
แล้วถ้าสถานการณ์มันเป็นปกติแล้วเนี่ย เฮียจะขายบะหมี่ต่อไหม
คงต้องผมคิดว่าน่าจะทำต่อนะ
นะ
น่าจะทำต่อ
หากินไม่ได้ในกรุงเทพ
ใช่ใช่
ใช่
เฮียมาป่นเทพหก
ไม่ไม่อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เรา
ในกรุงเทพตามร้านอ่ะไม่ได้หากินได้ง่ายๆ
อ๋ออยู่กรุงเทพไม่อยู่กรุงเทพ
เอ้า
แต่ตีเขาเป็นคนเบตง
อ๋อเหรอ
นี่คุยกันตั้งนานนะอีก๊อฟมันทำให้พวกเราเสียประสาท จนเราเข้าใจว่าเฮียมาจากเบตงแล้วก็ขายจากเบตงด้วย คุณผู้ชมค่ะร้าน Delivery อันนี้ยังอยู่ในกรุงเทพ
อยู่ในกรุงเทพ
สามารถที่จะสั่ง Delivery ได้งานเลี้ยงหรือสัมมนาสามารถที่จะสั่งได้
อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวไหน
เอ่ออยู่ตรงรามคำแหงฮะอยู่ตรงรามคำแหงห้าสิบสาม
พี่รู้สึกไงบ้างที่ตอนนี้พี่แบบสามารถอุ้มลูกน้องได้อะไรเงี้ยในภาวะ
ผมว่าผมว่าผมมีความสุขนะ คือมีความสุขที่เวลาเราเดินไปที่ไหนเนี่ย มีคนพูดถึงผมเยอะพูดถึงเราเยอะเขาบอกว่าเออมันสู้ดีเอ้ผมก็เลยทีแรกทีแรกห่วงนะ ว่าผม โดยตำแหน่งก็อยู่สมาคมเป็นอุปนายกสมาคมอยู่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันมันมันผมผมอยู่สภาเป็นที่ปรึกษาของสภาท่องเที่ยว
ตำแหน่งมันก็ยังค้ำเราอยู่
ก็ยังคิดว่าเฮ้ยเราไปทำอย่างนี้แล้วตำแหน่งเราจะมีปัญหาไหมแต่แต่สรุปแล้วทุกคน ชื่นชมหมด
ชื่นชม
ผมว่าเฮียเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ
ชอบวิธีคิดชอบวิธีการลงมือทำ
ครับ
คุณผู้ชมขาจริงๆการดิ้นและการหาอาชีพหรือการที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองเพื่อเอาอยู่เอาตัวเรารอดลูกน้องเรารอดเป็นเรื่องจำเป็นที่ทุกคนต้องทำ
ครับ
ผู้นำของทุกบริษัทก็กำลังทำอยู่ลูกน้องเองล่ะคะรู้สึกยังไงที่มีเจ้านาย คอยดูแลเราแบบนี้
ตอนแรกก็รู้สึกตกใจค่ะที่เจ้านายประกาศว่าจะลดเงินเดือนก็คิดแล้วว่าเพราะว่าหนูเองก็ต้องดูแลลูกแล้วก็พ่อแม่ที่อยู่ทางหลังใช่ไหมคะแล้วทีนี้ว่าเจ้านายก็บอกว่าเออถ้าลดไปแล้วเนี่ยผมจะทำบะหมี่แต่ผมจะให้เงินเดือนแต่ว่าไม่เท่าเดิมนะแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่โดนไป
ตกใจไหมลูก
ที่ที่จะโดน
หยุดไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะดีกว่าที่จะโดนหยุดไปเลยใช่ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่แบบว่าบริษัททัวร์เราจะกลับมาได้อีกเมื่อไหร่อ่ะพี่คิดว่า
ผมว่าทั้งหมดเนี่ย เอาสุขภาพของของคนในชาติเป็นหลัก แล้วเราค่อยเดินค่อยค่อยคิดหาทางเดินต่อไปฉะนั้นเนี่ย
เรารอได้
จะเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่รู้
พี่หนูรบกวนพี่หน่อยดิแต่อยากให้พี่ให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้อ่ะ
ก็อย่างนี้ฮะ คือมันไม่มีอะไร ที่เหนือกว่าคำว่าสู้ แล้วก็คิดบวก เพราะว่าเราคิดบวกคิดลบ เหมือนกัน ฉะนั้นคิดบวกแล้วก็เดินต่อไปแล้วผมดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพราะว่าผมเริ่มเริ่มก่อน สื่อก็มาถึงผมก่อนแล้วผมสามารถให้กำลังใจเพื่อนๆอีกเยอะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีใจมาก คือคือช่วยลูกน้องเราดีใจอยู่แล้วนะแต่เราได้ช่วยสังคมในเรื่องของกำลังใจเนี่ย ดีใจมาก
เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทีมของพี่วัดด้วยขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ยัง
เส้นหมี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขึ้น
นี่เขาทานเก่งนะ
สั่งกินเสียตังค์นิดนึงได้ไหม
ทีมงานเขาบอกว่าให้มาบอกรสชาติหน่อย
อ่ะบอกสิ
ทีนี้หมดแล้วทีนี้หมดแล้ว บอกไม่ได้
แล้วที่กินเมื่อกี้อ่ะ
คืออยากจะได้อีกสักทีแล้วค่อยบอก
เจ๊ขาเจ๊ทำให้พี่ก๊อฟอีกชามหนึ่งคุณผู้ชมสามารถสั่งได้ตามที่เราขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะเราขึ้นให้ทุกเบอร์ทุกหมายเลขทุกช่องทางทุกช่องทางการติดต่อโอ้โหแล้ว
เกลี้ยงเลย
นี่
อันนี้กินหากินเกลี้ยงเลย
อร่อยมาก
เกลี้ยงเลยอ่ะ
ต้องลองบอกเลยอร่อยมาก
โอ้โห
เส้นนุ่ม
เอางั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเอาไหมช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่กอฟเขาบ้างว่าตัวเขาเองเหลือกี่เส้น อ่าช่วงหน้า
พี่วัดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าเจอกันสักครู่ค่ะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
น้องก๊อฟเบญจพลสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีอย่างเป็นทางบ้านโป่งนะครับ
ตาก็พอ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
นี่มันเป็นแค่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะมันพูดเล่นซะเยอะแล้วใครจะไปฟังไปเชื่อมันเป็นไงน้องโควิดของน้องนอนนิ่งๆติดเตียงไหม
โดนทั้งหมดนะครับเพราะว่าละครก็ต้องหยุดถ่าย
รายการ
พอละครหยุดถ่ายรายการก็หยุดถ่ายก็หยุดไปหมดเพราะว่า
กับเมียหยุดไหมกับเมีย
กับกับเมียก็เออก็หาจังหวะเอา เอาจริงนะโควิด
รับมือยังไงลูก
โควิดเนี่ยหลักๆผมว่ามันต้องมีสติ เราต้องมีสติก่อนถูกไหมครับว่าเราจะต่อสู้ไปในแง่ไหนผมว่าคือเราอย่าไปเสพข่าวที่มันเป็นด้านลบอะไรเยอะมากมันจะยิ่งเครียดดูแล้วมันเป็นแง่บวกดูแล้วมีความสุข
ต้องวิธีคิดก็ต้อง
ไปจมปักอยู่แต่กับข่าวที่มันทำให้เราเศร้าๆไม่ได้
ครับแล้วก็ผมว่าต้องต้องเออละแล้วก็วางอีโก้ตัวเองซะต่อให้คุณเป็นใครอะไรก็แล้วแต่เถอะโควิดเนี่ยมันกระเทือนทุกคนบนโลกใบนี้คุณต้องคิดว่าคนรอบข้างคุณอยู่ด้วยได้หรือเปล่าดีกว่า
วันนี้ก๊อฟมาผู้หญิงทำมาหากิน
ครับ
รู้จักก๊อฟมานานมากมีอยู่ช่วงหนึ่ง เห็นก๊อฟดู
ไม่พี่สุเหตุนี้แหละที่เชิญน้องมาเพราะว่าจำได้ไหมเมื่อคราวที่แล้วน้องมาครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วน้องให้พวกเรากลับบ้านคนละชุด
ครับ
จริงๆอ่ะป๋าเนี่ยป๋าบอกป๋าจะลองเองแต่ว่าป๋าเนี่ยผมเยอะแต่รู้ไหมคนที่บ้านคือแม่บ้าน แม่บ้านผมน้อยป๋าก็เลยบอกเอางี้ ฉันมีอยู่ชุดเดียวฉันจะให้เธอทุกวันนี้นางกินนางทานางชอบมากนี่คือเหตุผลเพราะแม่บ้านฉันถึงเรียกพี่ก๊อฟมาอีกวันหนึ่ง แม่บ้านบอกขอ confirm
คือผมจะบอกว่าตัวเซรั่มกับตัวอาหารเสริมที่ทำมาเนี่ยครับคือคือมันสำคัญมากอย่างที่พี่หนุ่มแมนบอกคือคือพอใช้แล้วหรือว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันต้องใช้อย่างต่อเนื่อง ก็คือแม่บ้านของพี่หนุ่มแหม่มเขาใช้ต่อเนื่องมันก็เลยจะเห็นผล แต่บางคนเนี่ยเอาไปใช้แล้วแบบแป๊บเดียวมันก็เหมือนแบบถอด
ใช่ หยุด
อ่ะไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ขึ้น
คุณผู้ชมจำไว้นะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณผู้ชมใช้อะไรแล้วมันเกิดผลเร็วเดี๋ยวนั้นหรือคิดเอ๊ะเลยเลยเอ๊ะทำไมมันเร็วจังมันไม่มีอะไรที่ถาวรแล้วเกิดขึ้นได้ผลเร็วแบบนั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่น้องก๊อฟบอกน้องก๊อฟจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ครับ
เราต้องใช้อย่างต่อเนื่องด้วย
แต่มันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะจากเดิมที่เห็นก๊อฟช่วงนั้นโอ้โห
คือคืออันเนี้ยตอนที่ทำเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับจากให้เราว่าคือผมทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติหลักๆ เลย ตัวเราใช้เอง เราเคยเป็นเอง เราเคยร่วงมาก่อน ผมเคยแบบ
เฮ้ยมันร่วงเพราะอะไรก๊อฟ
ผมผมตอนนั้นเนี่ยคือเครียดคือมันมีช่วงนึงงานมันมีปัญหา มันเครียดแล้วมันก็นอนน้อย นอนน้อยปุ๊บมันก็ร่วงแบบร่วงแบบเริ่มร่วงเยอะขึ้น ตกใจผมเฮ้ยเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไปคุยกับหมอหมอบอกก็เป็นเพราะคุณดูแลตัวเองไม่ดีด้วย มันก็เลยบอกว่าอย่างที่เห็นในรูปมันก็แบบไปเลย คือไอ้ตอนที่มันร่วงอ่ะที่มันเครียดสุดคือตอนไหนรู้ไหมมันคือตอนที่สระผม คือตอนสระพอพอเราสระมันก็กลัวร่วงอยู่แล้วไง นะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันร่วงตอนที่ที่ทรมานยิ่งกว่าตอนสระผมคือตอนเอาผ้าขนหนูเช็ดหัว
ติดผ้ามาอีก
โอ้โห
ตอนสระตอนสระก็เครียด ตอนเช็ดหัว
คือผมบอกเลยว่าเครียดมาก เพราะมันมันคือนึกออกไหมคือคนเรามันเวลาสระผมเสร็จอะมันก็ต้องอยากจะถูให้มันแห้งมันก็เป็นแบบพอเอาผ้าวางเสร็จแล้วก็ต้องแบบ คือผมมาเข้าใจคนที่เป็นเออเพราะเราเราเป็นเรารู้ว่า
แล้วหนูไปค้นพบได้ยังไง
คือผมเริ่มแบบผมก็ไปทานยาไปฝังเข็มไปอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็คุยกับหมอหมอก็บอกว่า
เห็น ว่าหมดเป็นล้านๆเลยเหรอ
โอ้โหก็มันรักษาทุกวิธีอ่ะ
โอ้โหเหรอพี่ก๊อฟเหรอ
คือเอาง่ายๆใครบอกว่าตรงไหนดีผมไปหมดอ่ะจะเป็นคุณหมอทานยาเป็นกรรมจะเป็นฝังเข็มเป็นฉีดยาใส่หัว
ไปมาหมดแล้ว
ไปหมดไปหมดไปหมดเพราะคือคือมันเป็นอาชีพด้วยไงเพราะว่าคือถ้าผมผมร่วง
ขายหน้าตาเราอะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมจะไม่จะไม่เถียง มันอาชีพไงเพราะคือมันก็ต้องรักษาก็เลยมาศึกษาว่าเออทำยังไงดี ก็เลยคิดได้ว่าเออถ้าเราเปลี่ยนจากยาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล่ะแต่ว่าเราหาสารสกัดจากธรรมชาติที่มันใกล้เคียงที่สุดเอามาผสมผสานกัน
พี่ไปค้นพบอะไรถึงใส่มาในนี้ นั่นคืออะไร
หลายตัวครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยอย่างตัวตัวเซรั่มอย่างเงี้ยเราก็จะไปเจอตัวสารสกัดจากธรรมชาติของแอปเปิลจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแล้วก็จะมีพวกตัวกระเมงพวกโสมแดง พวกเมล็ดองุ่นหอมแดงปาล์มใบเลื่อยอะไรพวกเนี้ยตัวพวกเนี้ยเขาจะเข้าไปดูแลทั้งหมด
นี่เลยเป็นที่มาของก๊อฟว่าต้องกินกินสารสกัดธรรมชาติที่ใกล้เคียง กินอย่างเดียวไม่พอต้องทาด้วย
ต้องทาด้วยมันต้องควบคู่ไปพอใส่เสร็จเราก็นวดนวดนวดใช่ไหมครับผมก็จะแข็งแรงขึ้นมันเลยต้องทานแล้วก็ใช้กับเซรั่มคู่กัน อะไรไอติมไอติมมาเหรออะไร
เราต้องเรียกลูกค้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โปรโปรโปรคุณผู้ชมค่ะโปรดีๆโปรเด็ดๆมาแล้วค่ะโปรของเราวันนี้คือ
จี แปดแปด Hair Serum นะฮะปกตินะครับขายราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้มาในรายการผู้หญิงทำมาหากินเราขายให้เลยขวดละ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นครับ
เย้
เท่านั้นยังไม่พอถ้าหากว่าคุณซื้อนะครับ จี แปดแปด Hair Serum คู่กับอาหารเสริมนะครับจากราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ บาทเราลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
ได้เป็นคู่เลยใช่ไหมพี่
ได้ไปคู่เลย
สั่งยังไงอ่ะ
ก็ไปที่ไลน์แอด อะไรอะเนอทำไมเนี่ย แอด จี แปดแปด Hair Serum นะครับ
ขึ้นบนหน้าจอให้เลยคุณผู้ชมขึ้นบนหน้าจอให้เลย
แค่นี้เอง
ผ่านไลน์ส่วนบรรดาคุณพ่อคุณแม่ที่รู้สึกว่าการเล่นไลน์มันเล่นยาก เดี๋ยวให้ลูกๆหลานๆเนี่ยลองทำให้ add มาก่อนแล้วให้ลูกๆหลานๆเนี่ยช่วยซื้อ
ไม่ยากไม่ยากย้ำนะครับให้พิมพ์ให้พิมพ์คำว่าผู้หญิงทำมาหากินเข้ามาด้วยนะถึงจะได้โปรนี้นะ ถ้าเกิดพิมพ์ว่าผู้ชายของเงินเมียกินไม่ให้นะ ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ จี แปดแปด Hair Serum นะครับจาก แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือเพียง เจ็ดร้อย บาทนะครับ
ปกติเนี่ยเป็นคู่นี้ราคาเท่าไหร่นะ
สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท
ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
คุณผู้ชมคิดดูนะเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เขาใช้เองเขาขายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมั่นใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นผลผลลัพธ์ดีที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอน
ขอบคุณพี่สุนะ
ครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจากกันนะคะเราก็มีคำคมค่ะโรคร้ายอะไรที่ว่าแน่ยังแพ้โรคซับจาง
เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงสิบห้าช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ